เกาะโพเวกเลีย เป็นเกาะเล็กๆที่ตั้งอยู่ระหว่างเมืองเวนิสและเมืองลิโดในเวเนเชียนลากูน ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของอิตาลี ปัจจุบันเกาะโพเวกเลีย เป็นเกาะที่ได้รับการขนานนาม ให้เป็นหนึ่งในสถานที่ผีดุที่สุดในโลก เกาะมีเนื้อที่ประมาณ 42 ไร่ เป็นเกาะเล็กๆที่ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ ในช่วงศตวรรษที่ 14 เกาะแห่งนี้เคยเป็นจุดสู้รบกัน ระหว่างชาวเวนิเทียกับชาวเจนัว และยังสามารถพบร่องรอยของสิ่งปลูกสร้างและป้อมปราการต่างๆบนเกาะได้ ส่วนสาเหตุที่เกาะแห่งนี้ถูกเรียกว่าเกาะผีสิง หรือเกาะผีดุนั้น เกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 18 โดยเกาะนี้เริ่มมีการแพร่ระบาดของเชื้อกาฬโรคบนเรือสองลำ และหลังพบการระบาดของเชื้อกาฬโรค เกาะโพเวกเลียก็ถูกปิดตาย และถูกใช้เป็นสถานที่ตรวจสุขภาพคนที่จะเข้าไปในเวนิส และยังคงถูกใช้เป็นสถานที่กักกันผู้ต้องสงสัย ที่ว่าจะเป็นโรคติดต่ออยู่เรื่อยมา และว่ากันว่ามีผู้เสียชีวิตจากกาฬโรคบนเกาะนี้ เป็นจำนวนกว่า 160,000 คน ต่อมาในปี 1922 อาคารที่เคยใช้เป็นศูนย์ตรวจสุขภาพนั้น ได้ถูกเปลี่ยนเป็นโรงพยาบาลสำหรับผู้มีอาการทางประสาท และเปิดดำเนินการจนถึงปี 1968 โดยมีข่าวลือว่าการรักษาผู้ป่วยทางจิตในสมัยนั้น เต็มไปด้วยวิธีที่โหดร้ายต่างๆ นานา ไม่ว่าจะเป็นการเจาะกะโหลกทางเบ้าตา การจับผู้ป่วยกดน้ำ เครื่องมือที่ใช้ในการรักษาอาการป่วยทางจิต ไม่ว่าจะเป็นค้อนสว่านลิ่ม ก็ยังคงมีหลงเหลือให้เห็นอยู่บนเกาะนี้ในปัจจุบัน ในช่วงที่เกาะถูกเปลี่ยนเป็นโรงพยาบาลสำหรับผู้ป่วยโรคจิต ได้มีผู้ป่วยรายหนึ่ง หรือบ้างก็ว่าเป็นหมอคนหนึ่ง ที่ได้ทำการทดลองอย่างรุนแรงกับคนไข้ จนไปกระตุ้นความแค้นของวิญญาณบนเกาะนั้น ได้ขึ้นไปบนหอระฆังและกระโดดลงมา แต่จากปากคำของผู้เห็นเหตุการณ์นั้น คนคนนั้นไม่ได้ตายเพราะตกจากหอระฆัง แต่ในขณะที่เขานอนเจ็บอยู่บนพื้นนั้น ได้มีหมอกสีขาวปรากฏขึ้น และบีบคอคนคนนั้นจนตาย จากนั้นหอระฆังนั้นก็ถูกปิดลง แต่ยังมีผู้คนได้ยินเสียงระฆังดังอยู่บ่อยครั้ง ในเวลาค่ำคืนแม้กระทั่งในปัจจุบัน หลังจากโรงพยาบาลได้ปิดตัวลงในปี 1968 ช่วงเวลาหนึ่งเกาะนี้ตกเป็นของรัฐบาล แต่ต่อมาได้มีกลุ่มคนกลุ่มสุดท้าย ซึ่งพยายามอยู่อาศัยบนเกาะนี้ โดยครอบครัวนี้ได้ซื้อเกาะนี้ มาเพื่อตั้งใจว่าจะสร้างบ้านพักตากอากาศบนเกาะ แต่ท้ายที่สุดครอบครัวนั้น ก็ต้องออกไปทันทีตั้งแต่คืนแรกที่อยู่บนเกาะ พวกเขาปฏิเสธที่จะให้ความคิดเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น แต่สิ่งที่หลงเหลือจากค่ำคืนนั้นมีเพียงสิ่งเดียวคือ ลูกสาวของครอบครัวนั้นมีแผลใบหน้าฉีกขาดและต้องเย็บถึง 14 เข็ม ในปี 2014 รัฐบาลอิตาลีได้ประกาศขายเกาะเพื่อหาเงินเข้ารัฐ โดยหวังว่าจะมีข้อเสนอจากผู้ที่สนใจที่จะปรับเปลี่ยนโรงพยาบาล ให้เป็นโรงแรมหรูภายใต้ข้อตกลงสัญญาเช่า เพื่อพัฒนาสินทรัพย์เป็นเวลา 90 9 ปี ขณะที่เกาะแห่งนี้ก็ยังเป็นทรัพย์สินของรัฐอยู่ แต่กระนั้นการประมูลขายเกาะกลับล้มเหลว ปัจจุบันเกาะโพเวกเลียก็ยังถูกทิ้งร้างและปิดตาย ถ้าหากจะเข้าไปในเกาะ ต้องทำหนังสือขอความยินยอมจากรัฐบาลอิตาลี ซึ่งโดยส่วนใหญ่จะเป็นรายการท้าพิสูจน์เรื่องลึกลับต่างๆ และเหล่านักชีววิทยา เนื่องจากระบบนิเวศบนเกาะนั้น ไม่มีการถูกรบกวนจากมนุษย์มานาน